ขาดไหมครับ อืมได้ไหมครับ
เล่นอะไรครับ
เอามีดห้าไม้ห้าก็ได้ครับ
โอ้โห
โอ้ยพี่พี่เอาเว้ยใจเย็นครับใจเย็นพี่
มามาในนี้เลย
ไม่ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะแต่ว่าแบบ พอพอได้ครับ
อืม
มีตังค์เข้าไหมครับเนี่ย
ไม่มีครับ
เลขเลขอะไรครับเลขเลยครับ เปล่าอะไรครับเปล่าอะไรครับ
หนึ่งสามเจ็ดเจ็ดครับ
อ่า เราเราไปกันโอเค
ไปแนวอื่นไหม
เอาเว้ย
ตัวแข่ง
ว่า
ไปที่อื่นไหมแบบว่าแมปอื่นอะแมปอื่นอะ
เออเออ
โซนสามก็ได้อะ
พี่พี่ชายครับ
ครับ
พอดีผมต้องการพิสูจน์นี้ผมอะครับต้องการสองสอง
ได้ได้ครับ
ถ้าเกิด ได้ได้ครับ
โซนสามไหมไปโซนสามไหมไปโซนสามไหม
แบกนี้ผมให้ได้นะ
ได้ครับได้
รับยังไงอะมะ
เออ F สิบ
แอดเด็
F สิบโซนสาม
เขาเป็นลูกเป็นพ่ออะไรกันจริงไหมเนี่ยหรือเป็นผัวเนี่ย วางตัวดีมากพี่ คือยังไงครับวางตัวดีมากพี่คืออะไรวะอ๋อ
โย
ว่าไงจ๊ะ
คือก็เราไม่อยากหัวร้อนไง
สิบซื้อของ
ไม่ได้ครับทำไมอะ
หนูเล่นอะไรอะ
ไม้
เกลเกลเกลลูก
โอ้ไม่ทันละมะ
<laughs> เปลี่ยนได้หรอเป็นชุด
โอ้โหมีเอฟเฟกต์
และชุดของฉันนะครับ
อาวุธและชุดของฉัน
ชุดมันบั๊กอยู่นะครับเพิ่งเปลี่ยนสี
สีแดงไหมแดงเดือดแดงดูด
ชุดมันบั๊กอะครับเห็นไหม
อ๋อ
แต่มันจำได้อยู่ครับจำได้จำได้
ถ้าเขาใส่สูทไงสองคนน่ะ
แล้วยาทำยังไง
เราก็สีดำไงซื้อไงเนี่ย
เดี๋ยวใส่หน้ากากคาบุจิเอาครับเอยเฟกใส่หน้ากาก
เราอยู่ด้วยกันเหรอพี่ต๊อด
ใช่ครับ
เอ้าแล้วทำไมไม่อยู่กับหมาผมอ่ะ
ใช่เนี่ยเขาจะให้
อ๋อ
ต้องแบกม้า
พิสูจน์ว่าอัน
ให้ผมอยู่
ผม
นี้
อ๋อได้ครับได้ได้ได้ผมไม่รู้ไงเห็นเมื่อกี้บอก
ได้สักวินหรือเปล่า
ว้าว <laughs> อันเล่นไม่เก่งเล่นไม่เป็นเลยดีกว่า กระโดดหน่อยได้ไหมคะตัวละมาก
พี่ใหญ่มันไม่กล้าเลือน
ถือว่าตั้งใจ
อะไรนะครับ
กระโดดเลยครับใส่เกราะด้วยเหรอใส่เกราะด้วยเหรอ
อะไรนะคืออะไรนะ
ใส่ใส่เกราะด้วยเหรอ
อ่ะมันถ้าไม่ใส่กรอบต้องไปเบอร์หนึ่ง
ใส่เกราะ
ใส่ใส่เกราะด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ใช่ใช่หรือไม่ใส่ก็ได้มันต้องไปเบอร์หนึ่งอะถ้าไม่ใส่อะ
ทำไมอ่ะ
หรือไม่ต้องใส่ก็ได้นะเอาไหม
ไม่ต้อง
เออ
เอา
ใส่
ไม่ต้องใส่
ปากหลาม
ก็ได้
ก็ได้พี่
โอเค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  เดี๋ยว
ไอ้กระโดดหน่อยได้ไหมกระโดดหน่อยได้ไหม
ทำไมกระโดดทำเหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรวะมาเจอไม้กับลูกตัวเอง
ไม่ไม่ใส่เกราะนะพี่โอเว
ได้
อะไรคือออกเววะเอาเลออเวทำอะไรเหรอ
ไม้อย่างล้ำอ่ะ
เขาคือใครอ่ะ
อ๋อเรียนหน้าสินมา
อันนี้ผมไม่รู้จริงๆไม่ค่อยได้ติดตามอะไรแบบนั้นไง
กีวินกี
เขาคนแข่งเหรอ
กีวินนะกีวินนะ
ห้าวินห้าวินครับ อ๋อมันยืนให้กูแทงเลยหรือเปล่าเนี่ย เขายืนให้กูแทงเว้ย กูดูกูรู้เลย โอ้กูตัวแข็งไปล็อกไอ้โอเวอะไรเนี่ย อืม ทักไอเฟกโยนให้พี่หน่อยเหรอ แมวแมวอยากพิสูจน์ด้วยตัวเอง โอ้เล่นไม้เก่งนะเนี่ยครับเนี่ย เฮ้ยตาย โอ้ยจะไปบูทไอ้เหี้ยนั่นไปมุดหม่งไม้ควย โดน
โอ้ย
โทษโทษครับขอโทษครับ โลนาตะ เฮ้ย โอ้โหยกูยังโดนเนี่ยมันมาตีข้างหลังได้ยังไงวะ เออมันไม่เพื่อนเราน้องเอาใจสาวเอาใจสาว
อันนี้โดนนักบินปะเนี่ย นี
อะไรนะครับ
่
หืมอะไรครับอะไรวะ
ปอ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 
ครับครับ โอ้กูโม่งสองทีแล้วไอ้เหี้ย กูจะบูทหายเฟกแม่งไปโม่ง รู้มือนะแกล้งตาย
โอเคพี่โอเค
ก็น่า
โทษครับโทษ สวยน้องเป็นงานจัด
ไหว
เอ้ยเฟกเป็นงานแช่
และ
แปะ
โอ้โห ไอ้เฟกมันเป็นงานอ่ะ
อ่า
ยิงเล่นยิงไงโอ้ผมเล่นสนุกคนดู ผมไอ้นี่ไม่ซีเรียสหรอก เล่นเอาสนุก เล่นเขาสนุกเฉย
เป็นโทษครับ
โอ้กูตายได้ไงวะเออ
อุ้ย
ไอ้เฟกไอ้เฟก ไอ้เฟก มึงก็แกล้งโง่บูทสี่ควาย บูทเข้าไปสิ เออ
โคตรเก่งอ่ะ
เก่งเองครับ เว้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเฟก ควาย ผัวเมียกันเหรอเขาเป็นแฟนกันเหรอ ข่วยเอ้ยโดนได้ไงวะ เฮ้ย โอ้ข่วยเฮ้ยแม่งเป็นอย่างนี้ตลอดเลย เออเอาพอเหอะไอ้เหี้ย โอ้ อีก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 วินหนึ่งนะครับพอแล้วไม่ไม่ไม่น่าไหวครับขอโทษด้วยครับ
<laughs> ทำไมอ่ะ
อืม ไม้มันโหดไอ้เหี้ย เฮ้ย setting ตัวไหล สามร้อยยัดแม่กูจะ setting สามร้อย ไอ้สัตว์
กูมาตึงพูด
นิดนึงนะนิดนึงนะ
อันนี้ อันนี้ผู้หญิงแบกไปเนี่ย
ฮะ เออ อะไรนะแกว่าไงนะ
ไม่ได้
โอ้โดน setting ตัวไหลยัดแม่ ยัดแม่ ลงสเปอร์คืออะไรครับน้องสเปอร์อะไรวะ หนึ่งหนึ่งวัดเลย
ไหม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 
อืมไม้เหรอครับอืมเล่นไม่ค่อยเก่งอะครับ
เล่นไหมเล่นไหม
ไม้
ไอ้หรอ
ใช่ใช่ใช่
มาก็สอนมาก็สอนเขาสิมา
ถนัดถนัดเปล่าอ่ะ มาสอนไงมาไม่สอนไม่มันก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันอ่ะ
ก็สอนน่ะเล่นโหดแล้วลองสอนสอนเขาดูอ่ะ
โหดแล้วก็แย่เหอะ
ก็เหมือนเขาเขาเพิ่งจะฝึกเล่นอ่ะมาลองสอนอ่ะ
เรื่องเลย
อืมเพิ่งเพิ่งหัดเล่นด้วยครับ <laughs> เก่งกับผู้หญิงไอ้เหี้ย
ไม่ดิพี่ มีคำถาม
โอ้กดไม่ติดว่ะ เดี๋ยวกูเปิดก๊อตแม่งเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเปิดก๊อตเลยถ้ากูแบบเนี่ยกูแบบให้เพื่อนลงกูก๊อตเลยนะถ้ากูเล่นไม้อะหัวแข็งจัดอะ
ฮะ
อะไรอุ้ยได้ยินเหรอ
ปกติเล่นมีดหรือเล่นไม้ครับ
เล่นเล่นมีดครับเล่นมีดครับ
อ๋อเหรอ
โอ้โห อ่ะกูเอาเอาทุกหัวเลย
เบื่อยังอ่ะ เบื่อยัง
อะไร กลัวแล้วครับ
ไม่หมายความว่าเบื่อหรือยัง
อ๋อยังครับ
ไม้เนี่ย
เล่นส่วนใหญ่เล่นมีดหรือไม้ครับเออ
มีดไม้ครับ
อ๋อ ไม้เบี่ยงโดนตลอดเลย ขอดูอยากเห็นเห็น ไปฟังปะ
ไปเนี่ยแบบ
ไปดูปะคนดูให้อะไรวะ
ป้าพี่ไปฟังไหม
ปะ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 บอกเขาไปด้วยไปไหม
พวกกูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกม พวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say ทางเลือกของพวกกูมันมากกว่าคำว่านักเลงพวกกูกำลังไป สู้จนวันสุดท้าย SMD กูกำลังใช้ พวกกูกำลังไฟไม่ว่าจะไปที่ไหน yeah.